อ่าโอเคค่ะคุณแม่ค่ะพี่น้ำสอบถามหน่อยตอนนี้คุณแม่เป็นคุณแม่คลอดมากี่วันคะ
คลอดมาแปดเดือนแล้วค่ะ
แปดเดือนนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะคะวันนี้เจอพี่น้ำเป็นอะไรคะ
วันนี้ก็เออเป็นก้อนที่เต้านมข้างซ้ายค่ะ
อืม
นัดคนอื่นมานวดแล้วมันก็ยังไม่หายยังเป็นก้อนเยอะอยู่เลยค่ะปั๊มนมก็ปั๊มไม่ค่อยออกน้ำนมก็ไม่ค่อยออกค่ะ
อืมอืม ค่ะแล้วเจอพี่น้ำเช้านี้เพิ่งนวดเมื่อวานนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ายังเจ็บเต้าอยู่ถูกไหมคะลูก
ยังเจ็บเต้าอยู่ค่ะ
โอเคตอนนี้เต้ามันหายไปยังลูกก้อน
หายไปหมดเกลี้ยงเลยค่ะนมเหนียวนิ่มไปเลย
โอเคงั้นเรามาเจอกันเพราะว่าเรามาเคลียร์เรื่องเต้า เขาเรียกว่าท่อนมตัน แล้วเราได้อะไรจากการเจอพี่น้ำลูก
เออได้เยอะเลยค่ะ ตั้งแต่การดูแลเต้านมการเก็บน้ำนม
อืม
การทำสต็อก
อืม
แล้วก็วิธีการปั๊มค่ะพี่น้ำสอนหมดเลย
อืม
ก็คือ
ค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่องนมแม่และเด็กอะไรเยอะขนาดนี้อะค่ะ แต่พอแบบเจอพี่น้ำพี่น้ำแบบบอกหมดทุกอย่างเลย
ค่ะ
ก็ทำให้แบบเออเราเราต้องเริ่มใหม่ละ
อืม
จริงๆเคยคิดที่จะหยุดปั๊มนมตอนปีหนึ่งค่ะแต่พอมาเจอพี่น้ำวันนี้ก็คือแบบเออเดี๋ยวเริ่มใหม่ปั๊มไปเรื่อยๆดีกว่าแบบเพื่อลูกอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วตอนแรกทำไมอยากจะหยุดหนึ่งหนึ่งปีล่ะคะ
คือตอนแรกคือมันมันท้อค่ะปั๊มไปก็ตันไปอะไรเงี้ยเวลามันตันแล้วมันเจ็บอะค่ะก็เลยแบบไม่มีกำลังใจในการปั๊มอะค่ะ
อืม อืม เข้าใจเลยเห็นไหมคะว่านมแม่ที่มันยากมันไปไม่ได้เพราะขาดความรู้ถูกไหมคะแล้วเราเป็นเป็นเราทำงานอะไรลูกคุณคุณ
เป็นพยาบาลค่ะ
โอเคค่ะเป็นพยาบาลด้วยเนาะจริงๆรู้เรื่องนมแม่ว่ามันดีถูกไหมคะแต่พอมาเป็นประสบการณ์ของตัวเองอะรู้สึกว่ามันเป็นยังไงลูก
ใช่ โอ้ย นมแม่มันดีค่ะแต่ระหว่างทางนมแม่มันมีตันบ้างมันไม่ออกบ้างมันก็ท้ออะค่ะ
มันคืออุปสรรค
ใช่อุปสรรค
ในความไม่รู้อ่ะ
ใช่
นมตันด้วยนมแบบเต้าก็อักเสบงานก็เยอะใช่ไหมคะลูกลูกก็ต้องดู
ใช่
นมก็อยากได้แต่ว่ามันไม่ง่ายเหมือนที่เราฟังมา
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะใครๆก็อยากมีนมแม่เนาะพี่อยากเห็นนมแม่เป็นเรื่องง่ายนะคะพี่ถึงจะพูดทุกอย่างเลยแล้วแล้วเราเป็นแม่ที่จริงๆอ่ะมีขนาดเต้าที่ใหญ่ เนาะแล้วเราก็คิดว่าเดี๋ยวนมมันก็มาเรื่อยๆด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทิ้งนมไปก็เยอะ แล้ว
ทิ้งไปหลายถุงเป็นร้อยถุงแล้ว
อ่ะแต่ตอนนี้เป็นแม่กี่กี่เดือนนะคะ
แปดเดือนค่ะ
แปดเดือนนะคะเอ่อพี่เจอหนูตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนลูก
ตอนนี้อยู่ของบ้านคลองหลวงค่ะ
คลองหลวง อ่าปทุมธานีนะคะแล้วก็เป็นพยาบาลอยู่ด้วยนะคะพยาบาลกับหมอทำงานหนักพี่น้ำก็ทำงานหนักนะคะอ่ะดังนั้นตอนนี้แปดเดือนขอถามน้ำหนักลูกหน่อยน้ำหนักลูกเท่าไหร่คะ
แปดโลค่ะ
ลูก จริงๆน้ำหนักต้องขึ้นเท่าไหร่คะแม่
ประมาณสิบโล
เนาะมันหายไปอีกหายไปตั้งสองกิโลหายไปเพราะอะไรคะ
ได้นมสดหน้าอยู่ไป
มันได้นมใส
ใช
โอ่เคคือเราก็อยากได้เราก็รู้ว่านมส่วนหลังมันดีแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเอาออกมายังไงบริหารจัดการยังไงถูกไหมคะ
ใช่
งั้นเจอพี่น้ำพี่พูดเยอะมากเลย